โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนตัวของการอัปเดตใหม่นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างตอนนี้เพราะว่าเพิ่งอ่าเปิดเซิร์ฟเวอร์นะอันที่จริงมันเปิดนานแล้วแหละนะครับผมเพิ่งตื่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอตัวอ่าไอตัวอ่า เอ เอฟ เค เนี่ยผมยังเต็มอยู่เลยนะครับอ่ากดรับใหม่หน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีระบบเหมือนจะเป็น พี วี พี Real Time ใช่ไหมอ่านี่ครับจริงๆด้วยอ่าสิ้นสุดฤดูกาล เก้า วันกับอีก สิบสอง ชั่วโมงจำกัดสิทธิ์ท้าทาย ยี่สิบ ครั้ง แข่งขันจัดอันดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาส ยี่สิบ ครั้งเท่านั้นที่จะเล่นอะไรประมาณนี้สังเกตเหมือนมันจะมีรางวัล เอ เอฟ เค ด้วยอ่านี่เป็นรางวัล เอ เอฟ เค ซึ่งไอ้รางวัลตัวนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมว่าและมันใช้แลกอะไรนะครับมันจะไปแลกของในร้านค้าตลาดมืดตรงนี้แล้วก็จะเป็นร้านค้าเกียรติยศอ่านี่ไงอ่ามันเป็นตาเกียรติยศที่ใช้แลกของในร้านค้าตรงนี้อ่าแสดงว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะใช้เอาไปดัดแปลงอ่าตัวอ่าไอตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับให้เป็นระดับดาวเพชรสังเกตนะสะสมชิ้นส่วนดัดแปลงหนึ่งร้อยชิ้นสามารถผสมเป็นหินดัดแปลงสัตว์เลี้ยงได้แสดงว่าเราต้องเก็บอันเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสังเกตว่าหนึ่งซีซั่นเนี่ยมันเก็บได้แค่สิบชิ้นแสดงว่าหนึ่งซีซั่นที่เขาบอกเนี่ยก็คือประมาณสิบอ่าประมาณสิบวันนะครับนะแล้วก็จับคู่นะครับตอนนี้เรามีโอกาส ยี่สิบ ครั้งผมไม่แน่ใจว่ามันจะรีเซ็ตทุกๆวันหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูอันนี้หน่อยนะ อ่าการแข่งขันอันนี้นะครับก็คืออ่าข้อหนึ่งก็คือเราต้องผ่านด่าน เจ็ดพัน นะครับสองรางวัลแบ่งเป็นรางวัล rank อ่าประจำฤดูกาลและรางวัลกำไร auto ก็คือตรงนี้นะครับยิ่งเราชนะเยอะเนี่ย auto ของเราเนี่ยก็จะยิ่งแบบว่าได้เยอะขึ้นนั่นเองไอตัว เอ เอฟ เค นะครับประมาณนี้นะ เอ่อสามนะครับในแต่ละวันจะมีจำนวนครั้ง ยี่สิบ ครั้งอ่าแสดงว่าโอเคครับง่ายๆเลยวันหนึ่งจับคู่ได้ ยี่สิบ ครั้งมันจะสุ่มไปเจอคนเองนะครับแสดงว่ามันไม่ใช่ต่อสู้แบบเรียลไทม์ครับแต่ว่าเราจะต้องจัดทีมไปเจอกับทีมคนอื่นแบบสุ่มประมาณนี้นะอ่าหลักๆอันนี้มีรางวัลด้วยครับสังเกตครับอันนี้ rank อ่ามี rank ด้วยนะนะครับถ้าเราถึง rank อ่าบาสนะครับน่าจะเป็นบอลแหละบอลบอลสามบอลสองบอลหนึ่งนะครับ silver สี่ silver สาม silver สอง silver หนึ่งนะครับแล้วก็โกห้าโกสี่โกสามโกสองโกหนึ่งนะครับแพทินัมห้าแพทินัมสี่แพทินัมสามแพทินัมสองแพทินัมหนึ่งนะครับแล้วก็ diamond ใช่ไหม diamond ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นอ่า supreme ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวของราชันสุดแกร่งแล้วก็สุดท้ายคือราชันอันทรงเกียรตินะราชันอันทรงเกียรติเนี่ยคือต้องห้าสิบดาวขึ้นไปแสดงว่าต้องชนะแบบรัวๆเลยอะไรประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาทำทีมแข่งตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะเผื่อใครแบบเฮ้ยอยากเอ้ยแข่งจัดอันดับเนี่ยนะข้ามเซิร์ฟเนี่ยเราต้องจัดทีมอะไรประมาณไหนบ้างนะเพราะว่าผมก็เคยอ่าเปิดในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันให้เพื่อนๆดูแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเนาะแล้วก็อ่าเดี๋ยวรับของรางวัลก่อนแล้วกันนะ โอเคอันนี้ร้านค้านะครับอย่างที่บอกนะว่าเราสามารถซื้อพวกนี้ได้ด้วยซึ่งแนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้เก็บไว้นะครับเผื่อเอาไปดัดแปลงไอตัวสัตว์เลี้ยงนะประมาณนั้นแล้วก็อันนี้โถงอ่าโถงอันดับครับ อ่าโถงลุ่งโลดก็คืออันดับหนึ่งตอนนี้นะครับอ่าอันดับหนึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะ พี วี พี ผมว่าจูกัดเหลียงคือโนหนึ่ง <laughs> โนหนึ่งจริงๆครับต้องบอกเลยว่าจูกัดเหลียงเนี่ยคือแม่ง คือขนาดอีกฝ่ายสองดาวเพชรแล้วตัวละครเราห้าดาวแดงมีกรอบอะไอตัวจูกัดเหลียงชนะนะคือตัวแม่ง โอ พี จัดเลยครับบอกเลยว่าใน พี วี พี เนี่ยคือโนหนึ่งแล้วจูกัดเหลียงก็ถ้าใครอยากเล่น พี วี พี ก็เอาจูกัดเหลียงนะแต่ส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ทำตัวของฮาร์ลีควินดีกว่านะครับมันลงได้หลายคอนเทนต์มากกว่าอันนี้ก็เป็นที่สองนะครับใช่ไหมอ่าแล้วก็อันนี้ที่สามนะครับ อ่าประมาณนี้คือชื่อมันเป็นชื่อจีนกับไต้หวันไอชื่อจีนกับ เหมือนเป็นเวียดนามอ่ะ เออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบอันนี้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวต้องมารอดูแล้วกันอ่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่จูกัดเหลียงนะ พี วี พี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแบบว่าที่หนึ่งเซิร์ฟผมแบบพังงาดก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวตัวเขากำลังตึงอยู่ตอนนี้นะครับนะแล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นอีเวนต์ที่โดนอัปเดตเข้ามาใช่ไหมครับก็คือเป็นการแข่งขันจัดอันดับหรือว่า พี วี พี ข้ามเซิร์ฟใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีตัวนี้ด้วย มันจะมีล่าสุดก็คือไปอยู่ที่พันธมิตรครับหรือว่ากิลของเรา มันจะเป็นการดัดแปลงสัตว์เลี้ยงนะให้กลายเป็นระดับดาวเพชรนั่นเองนะครับก็คือกดไปที่ตรงนี้ คือต้องบอกก่อนว่าเราจะแบบว่าต้องเป็นต้องเป็นห้าดาวแดงมีกรอบนะครับมันถึงเห็นนะมันจะอยู่ตรงนี้ครับมันจะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปเข้าไปเข้าในส่วนของเครื่องแล้วก็อ่าเป็นการอัพตัวละครจากระดับธรรมดานะเดี๋ยวผมขอดูที่หนึ่งผมก่อน เขาทำหรือยังอ่านี่นะถ้าสมมุติเราเป็นระดับห้าดาวแดงแบบนี้นะครับไอตัวการอัปเกรดหรือว่าวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ในตรงของพันธมิตรตรงนี้นะครับแล้วมันจะอยู่ตรงนี้พูดง่ายๆคือมันจะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปอัปเกรดจากห้าดาวแดงมีกรอบเป็นอ่าดาวเพชรนั่นเองนะครับเนี่ยดาวเพชรหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนั่นเองแล้วก็ทุกๆหนึ่งดาวเพชรเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์มาแบบประมาณนี้ครับ อ่าเราจะได้เอฟเฟกต์มาประมาณนี้นะ นี่อันนี้เป็นของลิงใช่ไหมครับนี่เป็นของลิงเห็นไหม อ่าอันนี้เป็นของลิงเนี่ยหนึ่งดาวเพชรเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกได้ประมาณนี้สองข้างระหว่างอัตรา critical กับ damage critical อ่า ระดับ สอง ดาวเพชรก็สามารถเลือกได้นะซ้ายขวาประมาณนี้นะครับเห็นไหม อ่าเป็นการแบบไข่มุกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น passive แบบว่าไอตัวขี่เมฆอะนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายที่พลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้อ่าสามดาวเพชรก็ได้ประมาณนี้สี่ดาวเพชรก็ได้ประมาณนี้นะครับมันจะเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่ง patch เนี้ยน่าจะเป็น patch เกือบเกือบล่าสุดของจีนแล้วเอ้ยเกือบเกือบล่าสุดของไต้หวันเพราะว่าไต้หวันตอนเนี้ยเหมือนมันจะมีการอัปเกรดในส่วนตัวของของเล่นอ่าปัจจุบันของเซิร์ฟเรายังไม่มีใช่ไหมครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยของไต้หวันเนี่ยมันจะมีให้สุ่มในส่วนตัวของ status ของของเล่นที่มันเป็น status พิเศษอีกทีนึงอะไรประมาณนี้มันก็จะอัปเกรดความเก่งเพิ่มขึ้นไปอีกได้อะไรประมาณนี้นะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็แสดงว่าตอนนี้เราสามารถดูได้แค่ระบบเดียวก็คือระบบแข่งขันจัดอันดับใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะต้องห้าดาวแดงมีกรอบก่อนถึงสามารถเห็นได้ตรงนี้ โอเคขออภัยนะครับนะอากาศเปลี่ยนแปลงก็หลักๆเนี่ยน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ